สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพวกเรานะคะสองสาวจาก The Letter Post Service เจอเจอกันเช่นเคยนะคะทุกวันนะคะกับพวกเรานะคะจากบริษัท
โพสสวีท ค่ะ
The Letter Post Service นะคะ
ค่ะ
ก็จะมีหน้าตาแวะเวียนนะคะสับเปลี่ยนกันไปนะคะแต่ว่าสวยมากสวยน้อยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สวยมากสวยน้อยนะคะเดี๋ยวขอเช็ค sound เช็คเสียงนิดนึงนะคะเสียงชัดภาพชัดหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดเสียงชัดภาพชัดนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ
ค่ะ
ให้พวกเรานะคะกับสองสาว The Letter Post Service ด้วยนะคะอ่านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
The Letter Post ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากพลาดนะคะ ข้อมูลข่าวสารดีๆนะคะ จากบริษัท The Letter Post Service นะคะ ให้กดไลค์แล้วก็กดติดตามเอาไว้ที่หน้าเพจ
ใช่ค่ะ
นะคะ เดี๋ยวเราจะมีอะไรดีๆมาฝากทุกๆวันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะนะคะวันนี้นะคะเรามีอะไรดีมาฝากนะคะโปรนะคะโปรค่ะโปรดีๆจาก The Letter Post Service นะคะกับขนส่งน้องส้มนะคะ
ค่ะ
Orange Express นั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะที่ส่งพัสดุที่หน้าร้าน
ค่ะ
The Letter Post Service อ่ะตอนนี้มีทุกสาขาทั่วประเทศแล้วมากกว่า หนึ่งพัน สาขา
ใช่ค่ะ
นะคะเดินเข้าไปได้เลยค่ะแล้วแจ้งว่าส่ง Orange Express นะคะมีโปรโมชั่นนะคะโปรโมชั่นแน่นๆเลยนะคะอ่าส่งนะคะน้ำหนักนะคะไม่เกินหนึ่งกิโลกรัมขนาดไม่เกินหกสิบเซนติเมตรกว้างยาวสูงรวมกันนะคะราคาโปรโมชั่นอยู่ที่สิบเจ็ดบาท
สิบเจ็ดบาท
สิบเจ็ดบาทเท่านั้นนะคะโอ้โหถูกมากเลยนะคะไม่ถึงยี่สิบบาทเลยค่ะคุณพี่ส่งพัสดุนะคะไม่เกินหนึ่งกิโลกรัมนะคะขนาดกว้างยาวสูงไม่เกินหกสิบเซนติเมตร
ถูกมากค่ะ ค่ะ ค่ะ
จ่ายเพียง
สิบเจ็ดบาท
สิบเจ็ดบาทโอ้โหคุ้มมากเลยนะคะลดทางปลายทางนะคะที่เข้าเงื่อนไขนะคะกรุงเทพปริมณฑลนะคะส่งผ่านกรุงเทพปริมณฑลนะคะกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ส่งไปต่างจังหวัดส่งต่างจังหวัดนะคะภายในจังหวัดเดียวกันนะคะตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นอยู่นะคะจะสิ้นสุดวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนะคะแล้วก็เดี๋ยวติดตามไว้ว่าเราจะมีโปรอะไรใหม่ๆเข้ามาอีกนะคะโอ้โหอันนี้คือดีมากเลยนะคะส่งของจ่ายเพียงยี่สิบบาท
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จ่ายแค่สิบเจ็ดบาทเออนะคะปกตินะคะราคาโปรเนี่ยจะได้แค่ภายในจังหวัดเดียวกันแค่นั้นแต่อันนี้มีโปรโมชั่นคือส่งกรุงเทพปริมณฑล
สิบเจ็ดบาท ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่งไปต่างจังหวัดโอ้โห
ก็สิบเจ็ดบาท
สิบเจ็ดบาทนะคะโปรโมชั่นนี้ดีมากเลยใครที่กำลังจะมองหาเอ๊ะส่งของราคาประหยัดนะคะส่งพัสดุนะคะก็ดูแลคุ้มครองดีนะคะก็
ค่ะ ค่ะ
อย่าลืมส่งพัสดุ Orange Express กันนะคะ
ค่
ต่อไปค่ะโปรอะไรอีกนะคะโปรนี้ปังมากเลยมีแค่ The Letter Post Service เท่านั้นนะคะกับส่งพัสดุ
ใช่ค่ะ
Orange Express นะคะฉลองค่ะนะฉลองโปรโมชั่นให้ร้าน The Letter นะคะใครส่งแล้วนะคะมาลุ้นรับลงทะเบียน
ค่ะ
อ่าลุ้นพัดลมนะคะสิบสองนิ้วจำนวนห้ารางวั
ห้ารางวัล
ลนะคะกับ Orange Express นะคะสำหรับกติกาทำยังไงเอ่ยถึงจะเป็นผู้มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัล
ค่ะ
อ่าอันนี้นะคะเราส่งฟรีด้วยนะคะไม่ต้องเสียค่าส่งใดๆ
ค่ะ
อ่าแล้วเราก็จะมาลุ้นพร้อมกันค่ะว่าเอ๊ะใครจะได้แล้วเราก็ส่งฟรีนะคะรอรับหน้าบ้านเลย
ใช่ค่ะก็รับโทรศัพท์ได้เลย
อ่านะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะกติกาง่ายๆเลยค่ะง่ายๆเลยนะเพียงแค่เดินไปหน้าร้าน
<laughs> ใช่ค่ะ
The Letter แล้วเจอ คิว อาร์ Code นะคะแบบนี้นะคะที่ขึ้นให้หน้าจอนะคะอ่าเดินเข้าไปแล้วค่ะเอาโทรศัพท์เข้าไลน์เลยเข้าไลน์เสร็จแล้วสแกน คิว อาร์ Code เข้าไป
ค่ะ
นะคะลงทะเบียนแล้วก็ใส่เลขพัสดุนะคะของ Orange Express ที่เราได้ใบเสร็จเนี่ย
ค่ะ
จากหน้าร้าน The Letter Post Service อ่าลงทะเบียนเข้าไปค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันในเดือนถัดไปว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใครจะเป็นผู้โชคดีโอ้โหนะคะไม่ต้องทำอะไรเลยส่งพัสดุก็สิบเจ็ดบาทและยังมีลุ้นลงเออ
เป็นผู้โชคดี ใช่ค่ะ มีลุ้นอีก
มีลุ้นนะคะรับพัดลมอีกนะคะโอ้โหคุ้มมากๆและยังไม่พอค่ะยังไม่พอ
<laughs> ใช่ค่ะ ยังมีลุ้นอีก
อ่าเรายังมีลุ้นอีกค่ะกับลุ้นรับนะคะโชคสองต่อนะคะกับทอง
<laughs> ทอง
อ่า
ใช่ค่ะ
ลุ้นรับทองนะคะแต่จะไม่บอกนะคะว่าทองจะเป็นอะไรอ่าเป็นแบบเป็นสร้อยเป็นอะไรก็ได้
ใช่ค่ะ
แต่เป็นทองแน่นอนช่วงนี้ทองกำลังขึ้นนะคะท่านผู้ชมค่ะนะคะทองกำลังขึ้นนะคะสำหรับใครที่มาส่งพัสดุที่หน้าร้าน
ใช่ค่ะ
The Letter นะคะอ่าอย่าลืมแจ้งหน้าร้าน The Letter ลงทะเบียนเดี๋ยวเราจะขึ้น คิว อาร์ Code นะคะ
ค่ะ
ส่งพัสดุนะคะที่ The Letter วันนี้นะคะลุ้นรับทองสองต่อ
ใช่ค่ะ
ต่อที่หนึ่งลูกค้าที่ใช้บริการ
ใช่ค่ะต่อที่สอง
ต่อที่สองเจ้าของสาขา
ใช่ค่ะ
ง่ายๆเลยนะกติกาง่ายเลยเอ๊ะทำยังไงอ่ะพี่ถึงจะมีสิทธิ์ลุ้นอ่าทำยังไงพี่ถึงจะมีสิทธิ์ที่เออฉันจะได้ทองอะไรอย่างนี้นะคะง่ายๆเลยค่ะเพียงแค่ไปส่งพัสดุที่หน้าร้าน
ค่ะ
The Letter จะส่งขนส่งใดก็ได้
ใช่ค่ะ
อ่าโปรเมื่อกี้นี้ลุ้นรับพัดลมจะต้องเป็น Orange เท่านั้นอ่าแต่ถ้าเกิดว่าเป็นโปร
ใช่ค่ะ เป็นโปรนี้ก็คือ
ทองสองต่อส่งพัสดุขนส่งใดก็ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะส่งพัสดุขนส่งใดก็ได้ค่ะแล้วสแกน คิว อาร์ Code นะคะที่หน้าร้านนะคะ The Letter Post Service นะคะเข้าไปลงทะเบียนค่ะนะคะใส่เลขพัสดุหรือเลขใบเสร็จที่เราได้
ค่ะ
จากหน้าร้าน The Letter Post นะคะเสร็จแล้วให้ลงข้อมูลค่ะ
The Letter Post ค่ะ
ลงชื่อเบอร์โทรให้ถูกต้อง เพราะถ้าเกิดว่าท่านเป็นผู้โชคดีนะคะ เราจะโทรหาท่านในไลฟ์เลย
ใช่ค่ะ
เราจะโทรหาท่านสดๆในไลฟ์เลย
ใช่ค่ะ
ไม่มีการนัดใดๆทั้งสิ้นนะคะ เราจะจับสดและโทรสดเลย ถ้าเบอร์โทรไม่ถูกต้องเราจะตัดสิทธิ์ทันที
<laughs> ใช่ค่ะตอนนี้ก็คือต้องกรอกข้อมูลให้ตรงด้วยนะคะ
อ่า ใช่ ค่ะ เราจะตัดสิทธิ์ทันทีแล้วก็ให้คนอื่นนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นกรอกข้อมูลให้ถูกต้องเสร็จแล้วกดส่งข้อมูลเพียงเท่านั้นเลยค่ะ ก็รอรับโทรศัพท์
ก็ ใช่ค่ะ
อ่ารอรับโทรศัพท์ค่ะว่าท่านจะเป็นผู้โชคดีนะคะได้รับทองหรือไม่
ค่ะ
นะคะอ่าถ้าเกิดว่าท่านเป็นผู้โชคดีแล้วนะคะที่สาขาอ่าที่คุณลูกค้าไปส่งนะคะ ก็จะได้รับทองด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะโปรนี้ก็คือทองโชคสองต่อ
สองต่อ
นะคะ
ค่ะ
โอ้โห คุ้มมาก
แจกเยอะมากเลย
ใช่ ส่งพัสดุราคาถูกไม่พอ
ค่ะมีลุ้นอีกใช่ค่ะ
แจกอีก อ่าลุ้นอีกนะคะมีลุ้นของน้องออเรนแล้วก็ลุ้นของเดอะเรเตอร์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทองสองต่อนะคะกติกาก็เหมือนเหมือน เหมือนกันเลยนะคะเพียงแค่ลงทะเบียนนะคะใส่เลขพัสดุออเรนก็ลุ้นกันในส่วนของพัดลมนะคะแล้วก็โชคสองต่อนะคะใส่เลขพัสดุหรือเลขใบเสร็จที่ได้รับจากหน้าร้านเดอะเลเตอร์นะคะแล้วก็มาลุ้นทองไปด้วยกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่าอย่าลืมกรอกข้อมูลให้ถูกต้องนะคะ โอเคค่ะ อันนี้คือโปรดีๆที่เรามาฝากท่านผู้ชม
ค่ะ
นะคะเดี๋ยวติดตามด้วยนะคะว่าเดี๋ยวเราจะโปรอะไรมาอีกนะคะเพราะตอนนี้เนี่ยอยากแจกอย่างเดียวเลย
<laughs> ใช่ค่ะ
นะคะอยากแจกมากเลยนะคะเดี๋ยววันนี้เรามีอะไรดีๆมาฝากคุณผู้ชมกัน
ค่ะหลังจากมีโปรลุ้นดีๆเนาะเราก็จะมีโปรรูปอ่าโปรรูปแบบการลงทุนดีๆเหมือนกันค่ะซึ่งการลงทุนของเราจะมีห้ารูปแบบด้วยกันนะคะ อ่าจะเป็นรูปแบบเริ่มต้นเลย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ค่ะอุปกรณ์ที่จะได้รับนะคะมีป้ายไวนิลค่ะขนาดสามร้อยคูณแปดสิบก็คือจะมีระบบการทำงานให้สติกเกอร์สีขนส่งแล้วก็จะเป็นป้ายแนะนำขนาด
ค่ะ
เอ สี่ อะค่ะจะเป็นฟิวเจอร์บอร์ดนะคะ
ค่ะ
ก็มีสายวัดให้ค่ะ
ค่ะคุ้มเลย
ค่ะก็จะ มีให้ห้าขนส่งเลยค่ะ
โอ้ค่ะ
ค่ะก็จะมีไปรษณีย์ไทยค่ะ Orange Express Flash Express แล้วก็ ดี เอช แอล Ninja Van ค่ะ
โอ้โห
พร้อมระบบการทำงานจ่ายบิลน้ำไฟ
ค่ะ
จ่ายบิลน้ำไฟได้
พรบนะคะสินเชื่อนะคะแล้วก็ประกันโอ้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คุ้มเลยจ่ายเพียงแค่
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
ต่ำมาก
ใช่ค่ะ
นะคะ
ค่ะรูปแบบต่อไปนะคะจะเป็นรูปแบบหก หกพันห้าร้อยบาท
หกพันห้าร้อยบาทนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะอุปกรณ์ที่จะได้รับนะคะก็จะมีป้ายไวนิลค่ะขนาดสามร้อยคูณแปดสิบระบบการทำงานเครื่องชั่งขนาดสี่สิบกิโลกรัมให้หนึ่งเครื่องเครื่องพิมพ์ใบป่าหน้าค่ะสายวัดเสื้อพนักงานหนึ่งตัวค่ะตัวนี้ของเราก็จะมีระบบการทำงานออนไลน์ให้เหมือนกันค่ะประกันประกันรถยนต์พรบออนไลน์สินเชื่อธนาคารธนาคารนะคะแล้วก็สินเชื่อทะเบียนรถเงินติดล้อด้วยค่ะ
ค่ะ อ่า
ระบบจ่ายบิลน้ำไฟ ครบเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ อืมนะคะนอกจากที่จะได้ระบบการทำงานแล้วนะคะก็มีบริการเสริมนะคะเข้ามาของขนส่งเพื่อเป็นอีกหนึ่งช่องทางรายได้ด้วย
ใช่ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
รูปแบบนี้นะคะเพียงเปิดร้านได้จริงเลยนะคะเปิดร้านเลยมีอุปกรณ์ครบนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าเริ่มต้นเพียง
ลงทุนเพียง หกพันห้าร้อย บาทนะคะ
โอ้โหนะคะคุ้มมากเลยนะคะ
ค่ะ รูปแบบต่อไปค่ะ จะเป็นรูปแบบ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ อุปกรณ์ที่จะได้รับนะคะ ก็จะมีป้ายไวนิลขนาด สามร้อยคูณแปดสิบ ธงญี่ปุ่นให้หนึ่งชุดค่ะ เครื่องพิมพ์ใบสลิป เครื่องพิมพ์ใบป่าหน้า เครื่องสแกนบาร์โค้ด เครื่องอ่านบัตรประชาชน ตัวนี้ได้ไปอย่างละหนึ่ง หนึ่งเครื่องนะคะ ก็จะมีเสื้อพนักงานสองตัวค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อุปกรณ์งานสำหรับงานพัสดุนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์กล่องซองให้ด้วยค่ะ สิ่งที่ลูกค้าจะต้องเตรียมนะคะ ก็จะเป็นโต๊ะทำงานค่ะ เป็นคอมพิวเตอร์สัญญาณอินเทอร์เน็ต แล้วก็จะมี เก้าอี้ทำงานประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็เตรียมไว้รอเลยใช่ค่ะตกแต่งหน้าร้านสวยๆ
เปิดร้านได้เลยนะคะ
รอระบบของ The Letter ได้เลยค่ะ
อันนี้คือคุ้มมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เตรียมเพียงแค่สี่อย่างเนาะนะคะคืออินเทอร์เน็ตคอมพิวเตอร์โต๊ะทำงานแล้วก็เก้าอี้นะคะนอกนั้นเดี๋ยวเราจะส่งไปให้ไม่ว่าจะเป็นป้ายไวนิล
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์ขนส่งนะคะหรือป้ายประชาสัมพันธ์นะคะเราก็ส่งไปให้นะคะแล้วก็อุปกรณ์การทำงานครบเซตเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะจ่ายเพียงแค่
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
โอ้โหคุ้มมากเลยแนะนำรูปแบบนี้เลยนะคะเพราะว่าอุปกรณ์ครบเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ รูปแบบต่อไปค่ะ จะเป็นรูปแบบ หกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ หกหมื่นห้าพัน บาทจะได้ป้ายไวนิลนะคะ ขนาด สี่ร้อยคูณแปดสิบ ค่ะ ธงญี่ปุ่นให้ไปสองชุดนะคะ แล้วก็จะมีสติกเกอร์สามขนส่งให้ด้วยค่ะ ก็คือสามารถติดกระจกตกแต่งหน้าร้านได้เลย แล้วก็จะมีป้าย
อ่า
X-Stand ให้สองชุดค่ะ
ค่ะ
อุปกรณ์สำนักงานนะคะ จะมีคอมพิวเตอร์ให้หนึ่งชุดค่ะ เครื่องถ่ายเอกสารหนึ่งชุด เครื่องพิมพ์ใบป่าหน้าหนึ่งชุด เครื่องพิมพ์สลิปหนึ่งชุดนะคะ
ค่ะ
เครื่องสแกนบาร์โค้ดหนึ่งชุด เครื่องชั่งให้ด้วยหนึ่งเครื่องค่ะ ตัวนี้ก็จะมีสายเลนให้ด้วยห้าเมตร สายเลนถ่ายเครื่องถ่ายเอกสารก็ห้าเมตร พร้อม
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ของเราลงตกแต่งหน้าร้านให้ อบรมกันที่หน้าร้านเลยนะคะ
อ๋อนะคะรูปแบบนี้ลูกค้าเตรียมเพียงแค่โต๊ะทำงานใช่ไหมคะแล้วก็เก้าอี้แล้วก็อินเทอร์เน็ต
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะนอกนั้นเดี๋ยวอุปกรณ์สำนักงานนะคะอุปกรณ์ตกแต่งนะคะมีป้าย X-stand ที่โชว์ว่าทางสาขาเนี่ยให้บริการอะไรบ้างนะคะแล้วก็มีสติกเกอร์มีป้ายประชาสัมพันธ์มีป้ายไวนิลนะคะและที่สำคัญมีเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปสองงานลงระบบให้ถึงหน้าร้านเลยนะคะโอ้โหโปรนี้คุ้มมากจ่ายเพียง
โชว์หน้าร้านใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ หน้าร้าน ค่ะ ใช่ค่ะ หกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
โอ้โหคุ้มมากเลยนะคะสำหรับใครที่เอ๊ะนะคะอยากได้เจ้าหน้าที่มาสอนตัวต่อตัว
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะเอารูปแบบนี้ไปเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ รูปแบบต่อไปนะคะ รูปแบบอ่ะพี่บิ๊กของเรา
ค่ะ
<laughs> ค่ะ รูปแบบนี้ราคาสองอ่าสองแสนห้าหมื่นบาทค่ะ ค่ะ อุปกรณ์ที่จะได้รับจะเป็นป้ายไวนิลค่ะ
ค่ะ
ป้ายไวนิลจะเป็นอ่าแบบติดหลังคาเลย
ค่ะ
เป็นติดอ่าเป็นโครงเหล็กให้เลยค่ะ ตามขนาดหน้าร้านเลยนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีป้าย X stand ให้ด้วยค่ะหนึ่งป้ายธงญี่ปุ่นให้สองชุดค่ะ สติกเกอร์ตกแต่งหน้าร้าน แล้วก็จะมีฉากหลังด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็จะมีเจ้าหน้าที่ของเราลงอ่าวัดที่ที่หน้าร้านด้วยค่ะ แล้วก็อุปกรณ์สำนักงานนะคะ จะมีคอมพิวเตอร์สองชุดค่ะ เครื่องเครื่องถ่ายเอกสารหนึ่งเครื่องนะคะ
ค่ะ
เครื่องพิมพ์ใบป่านหน้าเครื่องพิมพ์สลิปเครื่องสแกนบาร์โค้ดรับไปอย่างละสองชุดนะคะ ค่ะสายเลนห้าเมตรค่ะหนึ่งชุด สายเลนเครื่องถ่ายเอกสารค่ะสามเมตรหนึ่งชุดค่ะ แล้วก็จะมีเคาน์เตอร์ให้ด้วยนะคะหนึ่งชุดค่ะ
โอ้
พร้อมเก้าอี้พนักงานสองตัว เสื้อพนักงานสวยๆสี่ตัวค่ะ
ว้าว
อุปกรณ์งานกล่องพัสดุมีให้ครบค่ะ ตัวนี้มีเจ้าหน้าที่ของเราลงพื้นที่
ค่ะ
ก็คือลงไปวัดกันที่หน้างานก่อนเนาะขนาดหน้าร้านเราเท่าไหร่
ค่ะ
มีเจ้าหน้าที่ของเราลงไปดูก่อน
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะเป็นการสั่งทำตกแต่งหน้าร้านให้ด้วย
โอ้โหนะคะ
ค่ะ ตามขนาดร้านเลย
ค่ะอันนี้ลูกค้าเตรียมเพียงแค่อะไรคะ
เตรียมสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็พื้นที่ห้องทำเลแค่นั้นเลยค่ะ
โอ้โหนอกนั้นเดี๋ยวเรายกไปให้หมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเคาน์เตอร์นะคะเก้าอี้ทำงานนะคะหรืออุปกรณ์ต่างๆยกไปให้หมดเลยนะคะเออไปติดรถกันเลยทีเดียวนะคะลูกค้าเตรียมเพียงแค่ห้องว่างนะคะแล้วก็ในส่วนของอินเทอร์เน็ตไว้
ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ อินอินเทอร์เน็ตค่ะ
นะคะเดี๋ยวนอกนั้นเราจัดให้ถึงที่เลย
ใช่ค่ะ
นะคะรูปแบบนี้เพียง
สองแสนห้าหมื่นบาทค่ะ
โอ้โหนะคะเป๊ะปังมากเลยนะคะรูปแบบรูปแบบนะคะเราเริ่มต้นเพียงแค่
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ใช่
นะคะลูกค้าบางท่านเอ๊ะนะคะพี่อยากจะลองก่อนนะคะก็เอารูปแบบเซตคอร์สของเราไปก่อนก็ได้นะคะน้องเล็กของเรา
ค่ะ ค่ะ ใช่
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
นะคะแต่แนะนำเริ่มต้นเป็น หนึ่งพันห้าร้อย เนาะ
ค่ะ
เพราะเราจะมีอุปกรณ์ให้ด้วยนะคะนะเพราะถ้าเกิดเราไปซื้อแยกเนี่ยแค่เครื่องปริ้นก็
ใช่ค่ะ
สามสี่ พันแล้วอ่า
ใช่ค่ะราคาสูงค่ะ
ใช่ค่ะ สามสี่พันแล้วอันนี้คุ้มมากๆเลยนะคะขอฝากด้วยนะคะช่องทางการติดต่อนะคะ
ค่ะ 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 ช่องทางการทางการติดต่อของเราก็จะมีหน้าเพจของเราเนาะพิมพ์ The Letter Post Service ได้เลยค่ะ ภาษาอังกฤษจะตัวเล็กตัวใหญ่ก็จะขึ้นที่หน้าจอให้เลยนะคะ แล้วก็จะมี Line แอดของเราค่ะ พิมพ์ The Letter Post Service นะคะ แล้วก็ใส่แอดด้านหน้าด้วยค่ะ แล้วก็จะมีเบอร์โทรติดต่อของเรานะคะ อ่า ติดต่อที่ ศูนย์ หก หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง ค่ะ หนึ่งหนึ่งไม่ติด หนึ่งสองหนึ่งสาม ค่ะ โทรได้ทุกเวลา
อ่านะคะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่รอรับแต่ถ้าโทรศัพท์
ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณลูกค้าไม่มีตังค์พิมพ์เบอร์มานะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
พิมพ์เบอร์ในแชทมาเลยนะคะเดี๋ยวเราจะ
ผ่านไลน์แอดเราได้เลย
รีบโทรหาทันทีนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
หรือถ้าเกิดอยาก add ไลน์ส่วนตัวนะคะพี่อยาก add ไลน์นะคะอยาก add ไลน์เซลล์อยากอยากพูดพูดคุยกับพี่เซลล์ก็แจ้งเข้าไปในไลน์ได้เลยนะคะเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่เซล add ไลน์แล้วก็ให้ข้อมูลเป็นการส่วนตัวเลย
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
นะคะยังไงขอฝากด้วยนะคะ แล้วก็ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ
ค่ะ
ฝากใช้บริการนะคะ ส่งพัสดุที่หน้าร้าน The Letter Post Service ทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ
The Letter Post ค่ะ
บริการด้วยกันห้าขนส่งนะคะไปรษณีย์ไทย Orange Express นะคะ ดี เอช แอล Ninja Flash Express นะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีบริการเสริมนะคะ ในส่วนของพรบ จ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟนะคะ
ค่ะ
ประกันนะคะประกันรถยนต์นะคะ แล้วก็รวมไปถึงสินเชื่อนะคะธนาคารสินเชื่อบัตรเครดิตหรืออื่นๆก็เข้าไปแจ้งเคสได้นะคะรวมไปถึงสินเชื่อทะเบียนรถ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะ สินเชื่อทะเบียนรถจะเป็นฝากเคสเงินติดล้อนะคะ ก็สามารถฝากเคสได้ที่หน้าร้าน
ค่ะ
The Letter Post Service
The Letter Post ค่ะ
นะคะ เรามีหลากหลายบริการนะคะ รวบรวมไว้ในร้านเดียว
ใช่ค่ะ
นะคะ ขอฝากพี่ๆเจ้าของสาขานะคะ ทั่วประเทศเลยตอนนี้รอให้บริการคุณลูกค้าอยู่นะคะ
ค่ะ
ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ฝากดูแลสุขภาพด้วยนะคะใส่แมสนะคะล้างเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้พวกเราสองสาวจะขอตัวลากันไปก่อนนะคะเอาไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะมีเรื่องอะไรดีๆมาฝากแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ